ก่อนจะไปดูหนังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะ ขอบคุณครับ
ถ้าไม่เป็นการรบกวน ช่วยกด Super Thanks ให้ด้วยนะครับ
นางเอกของเราอาคาริเป็นคนที่ติดเกมมาก มากถึงขั้นที่ขนาดว่าต้องเล่นทุกวัน อยู่แต่บ้านไม่ยอมออกไปไหน ใช้ชีวิตทั้งวันไปกับการเล่นเกม เรียกได้ว่าชีวิตมีแค่ ตื่น กิน เล่นเกม กิน และก็นอนแค่นั้นเอง จนสุดท้ายพ่อกับแม่ของอาคาริต้องตัดสินใจขั้นเด็ดขาด และดัดนิสัยโดยการให้อาคาริออกจากบ้าน ถัดมาที่พระเอกของเราพี่โลน พี่โลนเป็นคนนิสัยดีอ่อนน้อมถ่อมตน และนั่นเป็นสาเหตุที่เขามักจะโดนคนที่ทำงานล้อเลียนหรือแกล้งอยู่เสมอ พี่โลนก็รู้สึกอึดอัดมากกับสถานการณ์ในตอนนี้ แต่ตัวเขาเองก็ไม่มีความกล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลงมัน และสิ่งเดียวที่จะช่วยเยียวยาเขาในทุกๆวัน ก็คือการเล่นเกมและได้ระบายกับเพื่อนในเกมนั่นเอง ในเกมนี้เขามีเพื่อนสนิทอยู่มากคนหนึ่ง พวกเขาเล่นเกมด้วยกันมานาน และพี่โล้นก็มักจะระบายเรื่องของพี่โล้นให้กับเพื่อนในเกมคนนี้ฟัง พี่โล้นรู้สึกผูกพันและไว้ใจเพื่อนคนนี้มาก เพราะคุยด้วยกันทุกวัน จนอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พี่โล้นกำลังเล่นเกมอยู่ เพื่อรอเพื่อนคนนี้เข้าเกมมา แต่ก็ไม่เข้ามาสักที จนในที่สุดเพื่อนของพี่โล้นก็เข้าเกมมา พี่โล้นก็กำลังจะทักไปตามปกติ แต่เพื่อนของพี่โล้นก็ดันทักมาซะก่อน และบอกพี่โล้นว่าช่วยด้วย เพราะกำลังจะโดนไล่ออกจากห้องเช่าที่ตัวเองอยู่ ต้องการตังค์มากๆ โดยที่เจ้าของห้องเช่าบอกว่าจะเรียกตำรวจมาจับอีกด้วย พี่โล้นของเราที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งหน้าตั้งออกไปทันที ถึงแม้พวกเขาจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่พี่โล้นของเราก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น เพราะรักในตัวเพื่อนคนนี้มากๆ และยอมเหนื่อยแทบตายจากการวิ่ง แถมยังคิดในใจอีกว่าถ้าเป็นเรื่องหลอกลวงแล้วก็ตัวเองต้องเป็นอันตรายแน่ๆ แต่พี่โล้นก็หาได้แคร์อะไรไม่ เพราะเขาเชื่อมั่นและรักในตัวเพื่อนคนนี้สุดๆ ถัดมาที่อาคาริกำลังยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์และมองหาเงินในกระเป๋าที่ไม่มีแล้ว ปรากฏว่าอาคาริได้เงินก้อนหนึ่งมาจากพ่อแม่ก็จริง แต่พี่แกไม่ยอมทำอะไรทั้งสิ้น นอกจากการเล่นเกมในห้องเช่า และใช้เงินไปวันๆ จนในที่สุดก่อนที่จะรู้ตัวเงินของอาคาริก็หมดซะแล้ว ระหว่างที่ยืนเครียดอยู่ พี่ล้นของเราก็วิ่งมาพอดี และอาคาริก็คือเพื่อนในเกมของพี่ล้นนั่นเอง พี่ล้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ควักกระเป๋าหยิบเงินให้อาคาริทันที แหมสายเปย์จริงๆนะครับเนี่ย หนังตัดมาอีกทีที่ห้องพี่ล้น อาคาริทำข้อแลกเปลี่ยนกับพี่ล้นโดยการให้เธออยู่ที่นี่แลกกับอะไรบางอย่าง และไม่น่าเชื่อนะครับว่าอาคาริเนี่ยติดเกมถึงขั้นที่แม้จะกำลังฟันดาบกับพี่ล้นอยู่ ก็ยังเล่นเกมอยู่ไม่ยอมปล่อยจอยเลยทีเดียว สมกับเป็นเกมเมอร์ตัวจริงจริงๆ และหนังก็กินเวลาไปนานเลยล่ะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ